พอดีเราซื้อผักบุ้งมาแล้วทีนี้เรากินไม่ทัน พอเรากินไม่ทันเสร็จแล้วเราก็อยากจะแบบว่าเก็บไว้อย่างเงี้ย เราไม่รู้จะเก็บไว้ยังไง เพราะเราไม่มีตู้เย็น เราก็เลยจะมาดัดแปลง เราก็จะเอาขวดน้ำเนี่ยค่ะ ขวดน้ำเนี่ยตัด ตัดขวดน้ำแล้วก็เอาผักบุ้งมาใส่นะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ตั้งไว้ เพราะว่าที่ห้องเนี่ยมันจะมีแดดส่องเข้ามาพอดี เราก็เลยจะเก็บไว้กินกับมาม่า เพราะว่ามันจะช่วยประหยัด เราก็เลยมีไอเดียออกมา เสียงดังหน่อยนะคะ ก็จะใช้ประมาณสี่ขวดเองเนาะ สี่ขวด สามขวดก็ได้ แล้วก็จะก็แค่ตัดขวดแล้วก็เอาผักบุ้งมาใส่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอีหยังนี่เห็นบ่ผักบุ้ง เนี่ยค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งปกติเราจะเอาใส่แบบว่าใส่ลัง ใส่ลังไว้ เอาถุง ถุงพลาสติกใส่ลังแล้วก็เอาผักบุ้งมาใส่แล้วก็เอาผักบุ้งมาปลูกไว้เนี่ย ลังแบบนี้ เอามาปลูกแล้วบัดทีนี้ ผักบุ้งมันแบบว่า มันบ่ยืด เพราะว่ามันลังมันใหญ่แล้วมันงอ มันบ่ยืดก็เลยเอาเสียวออกจากลัง เอาออกจากลังเพื่อที่สิเอามาใส่ขวด แล้วก็ตั้งไว้ตรงที่มันมีแสงแดด มันก็สิยาวยาวขึ้นมาแบบนี้ มันโป่งยอดขึ้นมาแบบนี้ เราก็สิตัดแต่ยอดมันนี่ไปใส่มาม่า ตัดแต่ยอดมันนี่ไปใส่มาม่า เพราะว่าเราบ่ต้องไปซื้อดู เราประหยัด เพราะว่า เอ่อ อยู่ต่างประเทศต้องประหยัดแบบนี้ ดีกว่าแบบว่าเราเอาเนี่ย เราตัดรากมันออกแม่นบ่ เราเอาทิ้ง ยามนั้นเราสิซื้อเราก็ไปซื้อใหม่จั่งซี้ ทางที่ดีเราแบบว่าเราก็ตัด ตัดผักบุ้งประมาณนี้ ประมาณ เหลือ เหลือไว้จักหน่อยเพื่อเราสิตั้งใส่ขวด พอเราตั้งใส่ขวดแล้วเสร็จแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมา พอมันโป่งขึ้นมาเราก็ตัดยอดมัน ตัดยอดมันแบบนี้ กินได้ จั่งซี้นะจ๊ะ เห็นบ่ นะ เราเอาใส่แบบนี้ประมาณนี้ แต่อันนี้มันสิสูงไป เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก ตัดบ่ให้มันสูงหลาย ชีวิตในต่างประเทศ ประหยัด นี่จ้ะ พอเราได้ ตามต้องการเสร็จแล้วเราก็เอา ผักบุ้งมาใส่ ผักบุ้งมาใส่ แต่ผักบุ้งอันนี้นี่ มันพอสิ ได้กินตัดกินได้แล้วเราก็ ตัดออก เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยยอดยาวๆเราก็รีใบเหลืองออกแบบเนี้ย เราก็ตัด เราตัด ตัดออกจั่งซี้ เราก็เอายอดมันนี่ไปกิน เสร็จแล้วเราก็เอาลำต้นมัน มาใส่ ใส่ในขวดไว้ ก็ไปตั้งไว้หม้องมีแดดแล้วฮะเราก็ พอมันปลงยอดอ่อนๆขึ้นมาเราก็เอา ยอดอ่อนๆนี่ไป ใส่ มาม่า เพราะว่ามาม่าถ้วยหนึ่งก็ใส่ประมาณสองสามยอด สี่ห้ายอดก็แล้วแต่คนมักผักจั่งซี้ ก็อิ่มไปก็ประหยัดไปเป็นมื้อๆ เนี่ยเราก็ได้ยอดผักบุ้งมา เสร็จแล้วเราก็มาทำการตัด เราก็ตัดไป เอายอดกองไว้ เนี่ยเราก็ทำแบบเนี้ย เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันก็ บ่ได้บ่ค่อยได้ออกไปตลาด ตลาดมันอยู่ไกล ค่ารถก็แพง เราก็ต้อง มี หัวแหน่จักหน่อยว่า ถ้าเราซื้อผักบุ้งมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่ได้ไปซื้อเขาดู๋ เพราะว่า ของพวกนี้มันสามารถ อั่น ป่งได้อยู่ เพราะว่าถ้ามันมีแดดให้มัน มันก็ป่ง มันก็ได้แต่ยอดอ่อนอ่อนมา เราก็ได้มีผักกิน ทุกมื้อ เราก็สิได้ยอดอ่อนอ่อน เรากินแต่ยอดมันก็ ก็โอเคอยู่จ้า เพราะว่า มันก็กรอบดีคือกัน แล้วถ้าเราเฮ็ดประมาณ สี่ห้าขวดเนี่ย เราเอามาขยายออก เวลามันป่งพร้อมกันเนี่ย เวลามันป่งพร้อมกันปุ๊บเนี่ย มันก็สิ เอ่อ ผัดได้เป็นจานพู้นจ้า ผัดได้ประมาณจานหนึ่งก็อิ่มอยู่กินคนเดียว บ่แม่นว่าเฮาสิกินแต่มาม่าสุขาบสุขาบ เฮาก็กิน เอ่อ เอาไปผัดใส่หมูสับใส่อิหยังจั่งซี้ ก็แซ่บคือกันเห็นบ่มีแต่ลำใหญ่ๆ ปรุงขึ้นมามีแต่ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ ถ้า เอ่อ
ฉันไม่รู้ แต่ฉันเบื่อ
ถ้าอันหากมันยาวเราก็เอากรรไกรตัดหากมันพร้อม เพราะหากมันยาวนี่มันก็สิ รุงรังเต็มมัน เต็มขวดแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็แย่งอาหาร แย่งอาหารอันของอัน ของต้นอื่นไป นี่จ้ะ เราก็ตัดหากมันทิ้งพร้อม เสร็จแล้วบัดนี้ นี่จ้ะ มันก็สิได้ประมาณนี้ เห็นบ่ มันสิได้จั่งซี้ เราตัดออกแล้ว เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำก็บ่ต้องเติมให้มัน บ่ต้องเติมให้มันหลาย เอาแค่ท่วมหากมัน เอาแค่ท่วมหากมันก็พอ เนี่ย แค่ท่วมหากมัน เราก็สิได้นี่สองขวด เราก็จะได้สองขวดนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงที่แดดส่องเข้ามาในห้องเราพอดี เราเปิดหน้าต่างแล้วแดดมันก็ส่องเข้ามา แล้วก็ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ สองสามวันเนี่ยมันก็จะเริ่มแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ผักบุ้งเนี่ย เห็นไหม ก็จะได้ผักบุ้งเฉพาะยอดมันเนี่ย วันนี้มันเยอะหน่อย เราก็น่าจะเอาไปผัดวันนี้ เอาจะเอาไปผัด เพราะว่ามันได้เยอะ ไม่ต้องใส่ต้มมาม่า แล้วก็จะเอาไปผัด หรือว่ามันเยอะมากแล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนข้างห้องกินด้วย คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวยไหมคะ ผักบุ้งยอดสวยๆเลยเนาะ ทีนี้เราก็อย่างเราได้ผักบุ้งมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตัด แล้วก็มาตัดแบบว่า ตัดออก เสร็จแล้วเราก็จะเหลือแค่ยอดมันแบบเนี้ย แล้วเราก็ใส่เอาไว้ไปทำกับข้าว แล้วอันนี้เราก็เก็บมาใส่ขวด แบบเนี้ย เพื่อที่เราจะทำแบบให้มันต่อยอดออกมาอีก ให้เราได้ทำไว้ทำกับข้าวอีก อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บ ที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะมาเก็บตรงที่ว่ามันมี ที่ ที่แสงแดดมันเข้ามาถึงในห้องเรา เราก็จะมาเก็บไว้ เก็บไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ ทิ้งไว้ประมาณ สองสาม วันแล้วมันก็โตขึ้นมายาวขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย เราก็ ค่อยเก็บมาทำอะไรกินอีก สวยไหมคะ ยอดผักบุ้งสวยๆเลยนะ แล้วก็เอาไว้ทำ วันนี้จะเราก็จะไป ผัดผักบุ้งไฟแดง